สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้จะพามาดู การเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด ตระกูล Anthurium นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกเน็กไทหรือ หน้าวัวใบ นะครับผม การ เพาะขยายนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งการเพาะเมล็ดพันธุ์พี่ๆเพื่อนไม่รู้ทำวิธีไหนเนาะนะครับ ทำวิธีแบบหนุ่มเกษตรหรือเปล่านะครับผมแต่สูตรหนุ่มเกษตรเองนะครับการเพาะขยายเรา นะครับอยู่ในสวนเนาะ เราได้เมล็ดพันธุ์อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ของเน็กไท นะครับผมเดี๋ยวมาดูแม่พันธุ์เขา ซึ่งแม่พันธุ์ เราก็จะมีเยอะนะครับผมแล้ว เน็กไทนะครับ Anthurium นะครับ จะ ราคานะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับต่อต้นเล็กๆเดี๋ยวพามาดู ต้นเล็กๆเขา ที่เราเพาะขยาย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยต่อต้นนะต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับผมกระถาง3 นิ้ว เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ กระถางละ 3,000 นะครับ 2,000 ถึง 3,000 นะครับอย่างขี้เหร่ขี้เหร่เลยก็ 2,000 นะครับแต่ถ้าอย่างแบบสมบูรณ์แล้วก็มีความสวยเนาะ นะครับแล้วก็ ถ้าใบยาวแล้วนะครับผมก็ราคา 3,000 ขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือเน็กไทนะครับ Anthurium ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย นี่ก็คืองานเพาะเมล็ดหมดเลย อันนี้เราใช้เมล็ดแบบ ขี้เกียจหาภาชนะเนาะนะครับใส่กระปุกแล้วก็เอาเมล็ดนะครับมา ใส่เยอะนะครับยังไม่ได้แยกเลย ที่งานเพาะเมล็ดเรา แล้วไปดูวิธีนะครับแนวทางเล็กๆน้อยๆเนาะ หนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตให้ดูนะครับวิธีการทำหนุ่มเกษตรทำประมาณไหนเนาะ ไม่รู้ว่าพี่เพื่อนๆการขยายนะครับใช้ดินปลูกเมล็ดยังไง นะครับเดี๋ยวมาดูของหนุ่มเกษตรแล้วกัน นะครับ ถ้าเผื่อบางคนบางท่าน ยัง ไม่กล้าเพาะหรืออาจจะหา วัสดุ ปลูกชำเมล็ด นะครับผมหาไม่ได้เนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับหนุ่มเกษตรได้ นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วกัน นะครับเพื่อเป็นประโยชน์และแนวทางเนาะ วันนี้หนุ่มเกษตรมี เมล็ดพันธุ์เนคไท หลายร้อยเม็ด เราก็จะเอามา เพาะปลูกใส่อะไรนะ ใส่ถาดหลุม นะครับผมถาดหลุม50หลุม ก็จะประมาณนี้50หลุมเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น Anthurium อะไรนะ โอ้ยหล่น เมล็ดพันธุ์อิน หน้าวัวใบ นะครับผม เราจะหยอด ใส่ ทีละ เม็ดทีละเม็ดนะครับลงตามช่องแต่ว่าไอตัวเน็กไทเนี่ยมันเยอะนะครับหนุ่มเกษตรใช้ หลุมละ 3-4 เม็ดเนาะหลุมละ 3-4 เม็ดเดี๋ยวพาไปดู ชุดพี่เขา ชุดพี่ที่หนุ่มเกษตรเพาะไว้ นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับรู้ไหมว่าราคาแพงขนาดไหน นะครับ หน้าวัวใบเรา Anthurium ตัวนี้นะครับที่เกาหลีนะครับไม่มีขายแล้วก็ประเทศเขา ไม้แบบนี้นะครับ ราคาแพงมาก นะครับแพงมาก ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทไทยขึ้นไป นะครับเนี่ยซึ่งราคาแพงมากเลยยิ่งต้นใหญ่ยิ่งราคาสูงมาก นะครับ นี่ก็คือ อ้าวแฟง อันนี้โตแล้ว นะครับ เราจะมีขั้นตอนในการเปลี่ยนดินในการยังไงนะครับผม ถ้าต้นโตหน่อยนึงเราก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อดิน ให้ออกโปร่งนิดนึงเนาะ จะเพิ่มไปด้วย ปิดมอส เพอร์ไลท์ มะพร้าวสับ นะครับผมเปลี่ยนตามขนาดของต้นไม้นะครับผมเปลี่ยนตามขนาดของต้นไม้ เนี่ยกำลังสวยเลย อันนี้ไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมหลายร้อยต้นเหมือนกัน นะครับเราไว้เก็บไว้อีกส่วนหนึ่งเราพาไปดูอีกส่วนหนึ่งเนาะ แล้ว ดินปลูก ดินเพาะเมล็ด นะครับหนุ่มเกษตรใช้ดินยังไง คือ ถ้าใช้สูตรนี้นะครับเห็นผลดีมาก นะครับผมแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือมีพิษมอสกับเพอร์ไลท์นะครับอย่างที่ว่าหา ง่ายๆแบบสะดวกสะดวกเนาะแต่ถ้า อยากให้ดีเลยต้องให้โปร่งโปร่งแล้วก็ จะ ได้ไม่แฉะเกินไป อันนี้ก็จะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง คือ จะเป็นพิษมอสนะครับผม กับเพอร์ไลท์ หรือพี่ๆเพื่อนไม่มีพิษมอสก็สามารถที่จะใช้ ขุยมะพร้าวแช่น้ำก่อนนะครับผมขุยมะพร้าว ชำ เพาะ ไว้ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าอยากให้ดีพวกใยอาหารเนาะผมมีใยอาหารดีก็คืออยากจะให้แนะนำพวกพิษมอสนะครับพิษมอสแล้วก็เพอร์ไลท์ นะครับทำให้ดินโปร่งหน่อย น้ำจะได้ไม่แฉะเกินไป พอทำประมาณนี้นะครับผมพอหยอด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 ใส่ถาดหลุมเนาะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยพูดง่ายก็คือปลูกเสร็จเรียบร้อยเรานำมาอบ นะครับนำเข้าตู้อบเลย เพื่อที่จะให้เมล็ดเขาได้งอกไว นะครับอีกสูตรหนึ่งที่ หนุ่มเกษตรกำลัง คิดค้นหรือว่ากำลัง ทำแล้วมันได้ผลดีเนาะ ก็ จะใช้ดิน เพาะก็คือมีพิษมอสกับทรายก่อสร้าง ทรายหยาบทราย ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คือพิษมอส แล้วก็จะเป็น ทราย นะครับดูให้กะเอานะครับหนุ่มเกษตรไม่สามารถที่จะบอกว่าประมาณ อัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะเนี่ยให้กะดูให้โปร่งๆแบบนี้นะครับผม เราใช้เพาะเมล็ดพันธุ์ นะครับได้ทุกๆประเภทเลยนะครับที่เป็นเมล็ดพันธุ์ นะครับผมก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปโรยเหมือนน้องแฟรงค์ทำอยู่ นะครับโรยโรยโรยแล้วก็เอามือกดลงไป นี่คือวิธีแนวทาง นะครับ โรยลงไปนะครับอย่าให้เกิน4 เม็ด 5 เม็ดนะครับผมแล้วถ้าเราใส่ไปมากนะครับพอมันโตมามันก็เอาออกยากพวกรากพวกอะไรเขาก็พันกันนะครับ แล้วก็ เอาออกปลูกยากเนาะ เนี่ยพอโต สักหน่อย นะครับเหมือนอยู่ในห้องอบที่หนุ่มเกษตรให้ดูเมื่อกี้ นะครับพอโตขึ้นประมาณนี้หรือโตอีกนิดนึง เราก็สามารถย้ายไปเปลี่ยนใส่กระถางแยกนะครับใส่กระถางแบบ3 นิ้ว นะครับ ปรุงดินใหม่ทีนี้ปรุงดินใหม่ใส่พิษมอส เพอร์ไลท์มะพร้าวสับ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับผมผสมผสานเข้าไป ก็จะได้ออกมา ดีแล้วก็โตไวสวยงาม เราจะพาไปดู ต้นไม้ทั้งนั้นเลย Pink Princess เพียบ อันนี้ก็คือ รุ่นแรกก็คือที่หนุ่มเกษตรให้ดูเนาะอันนี้รุ่น2หญ้ามากหญ้าเยอะมากนะครับหญ้ามาจาก peat moss เนาะ นี่ก็คือ ชุดที่2ที่หนุ่มเกษตรทำไว้ เดี๋ยวว่างๆถึงถอนหญ้านะหญ้าเยอะมาก เนี่ย นะครับผม ซึ่งราคากระถาง3นิ้วเนี่ยนะครับ 4-5 พัน 4,000 ไม่ขาดเนาะ ที่เพื่อนๆนะครับที่ไทยนะครับราคาหลักร้อย แต่ที่นี่นะครับ ไม้ ประเทศเขาหายากนะครับพวก Anthurium หรือเนคไทหรืออะไรต่างๆเนาะไม้หายากแล้ว ความต้องการก็สูงเนาะ นะครับความต้องการก็สูงแล้วก็เลย ราคาก็ค่อนข้างที่จะตามมาด้วยนะครับผมไม้อันไหนที่หายากนะราคาแพงที่ไทยเราเนะนะครับราคาแบบถูกๆเนาะราคาหลักพันหลักร้อย แต่ที่เกาหลีนะครับ ไม้ แบบนี้นะครับ ราคาจะสูง นะครับผมแล้วเถ้าแก่เป็นคนที่ขายของยากด้วยลูกค้ามาถามซื้อคะยั้นคะยอนะครับเขาก็ไม่ยอมขาย เขาอย่างว่านะครับผมเข้าใจเถ้าแก่เนาะต้นไม้ เขากว่าจะหาได้นะครับกว่าจะหามาได้ก็ต้อง ใช้เวลาระยะเวลาในการขยายนะครับกว่าจะได้มาก็ สั่งจากต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับเข้าใจแกอยู่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะให้ดูแนวทางเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้ทำให้ดูเท่าไหร่เนาะ นะครับผมสวัสดีครับ